มีต้นพวงคราม ดอกพวงคราม ใต้หลังคาที่เห็นหลังคาแวบๆมันก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย ก็เลยเอาลงคลิปสักหน่อยวันนี้ยังไม่ได้ลงยังไม่ไลฟ์ช่วงเช้า นี่ถึงบอกว่าเวลาเราทำ YouTube มันเนาะมันก็ต้องมีอย่างน้อยอ่ะห้าเว้นไป หยุดสัก1 วัน 2 วันไม่เป็นไรนะถ้าวันที่3เข้ามาเราต้องส่งงานพี่อยู่แล้ว
นี่เรียกต้นอะไรนะ
เดี๋ยวจะทำ
พวงอะไรนะคะ สวยงามมากพวงคาม ต้นพวงคาม ได้พวงคาม
เมื่อคืนแม่ฟังพี่ป๋อมแปมร้องเพลงและคุยเพื่อนๆอยู่นะแอบฟังตั้งนะจอบ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจอบหรอกเพราะว่าส่วนมากติ๋มจะไปอย่างนั้นบางทีไปกดให้แล้วก็จอดไว้ให้แต่ไม่ได้ลงคอมเมนต์ก็มีหลายๆบ้านนะ บางทีหลายบ้านหลายช่องบางทีติ๋มไปติ๋มไม่ได้ลงทักทายเขาก็ไม่รู้ว่าติ๋มไปเนาะ จริงๆอันไหนที่มันขึ้นช่วงไลฟ์อ่ะ ขึ้นช่วงไลฟ์สีแดงๆติ๋มจะแว่นเข้าไปหมดแหละบางทีก็กด love ให้กดไลค์ให้แต่ว่าไม่ได้ลงคอมเมนต์ เขาก็จะไม่รู้ว่าเราไป จริงๆอ่ะถึงแม้ว่าช่องนั้นจะไม่ตามเราหรือตามเราหรือไม่ได้ตามเราเนี่ยถ้าเราเห็นว่างแดงปุ๊บนะติ๋มจะเข้าไปเลยพี่ป๋อม มันเป็นไงอะฟัง <laughs> จะขอรางวัลใช่ไหมรางวัลชมเชยก็ยังดีใช่ไหมจริงๆพี่ป๋อมเป็นคนที่เสียงดีนะแม่ดุจจ้าสวัสดีค่ะแม่ดุษณีแม่ดุษณีสะดวกรับประแจบอกนะคะอันนี้บ้านใหญ่มาเลยเนาะ แอบฟังเป็นไงใช่ไหมก็ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจร้องจริงๆอ่ะก็ทำนองก็ยังผิดอยู่ ก็ยังผิดอยู่นะ เพราะฉะนั้นต้องสำคัญเลยไปฟัง
พวงอะไรนะคะ
เอาบอกตรงเลยใช่ไหม ทำนองยังผิดเพี้ยนอยู่แต่เสียงน้ำเสียงแก้เสียงเป็นคนเสียงดีแต่ว่าทำนองยังไม่ใช่ จะได้แก้ไข ทำนองอ่ะ ทำนองยังไม่ใช่ทำนองยังผิดไปอยู่ค่ะแล้วก็ มันก็มีคำร้องที่ผิดไปพี่แปมต้องไปฟังต้นฉบับ
พวงคาม ต้นพวงคาม ได้พวงคาม
ไปต้องฟังต้นฉบับเยอะเลยนะสำคัญเลยนะอย่างเหมือนเราไปซ้อมเพลงคาราโอเกะที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องไปฟังต้นฉบับก่อนอันดับแรกฟังบ่อยๆเลยไม่เป็นไรฟังยิ่งฟังยิ่งบ่อยยิ่งดี พี่ไก่สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ไก่ด้วยนะคะพี่ไก่นะคะ แอดมินช่องน้องอ้ำกิติคุณนะ ฟังแล้วเป็นร้อยรอบนั่นแหละครับพี่มันแหละอย่างนั้นแหละคือมันต้องฟังหลายๆรอบแล้วก็จำ ท่อนไหนที่รู้สึกว่าพี่ปอมแปมยังร้องไม่ได้พี่ปอมแปมก็เข้าไปฟังใหม่ ยิ่งฟังยิ่งเก่งยิ่งฟังยิ่งซ้อมยิ่งเก่ง สวัสดีพี่ไก่ด้วยนะคะพี่ไก่กิติยา ด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะขอบคุณนะคะ50 ล้านดวงใจขอบคุณล้าน50 ล้านเลิฟด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไป พี่ป๋อมเข้าไปเยี่ยมบ้านน้องอ้ำกิตติคุณบ้างไหมว่าน้องอ้ำเขาจะขึ้นทุกวันนะเวลาเย็นประมาณ1 ทุ่มตรงนะคะส่วนวันเสาร์อาทิตย์ส่วนมากน้อง อ้ำเขาจะไปสถานที่ต่างๆเนาะ วันนั้นน้องอ้ำไปวัดเจดีย์หอยเออแปลว่าวัดเจดีย์หอยเนี่ยก็เป็นพระอาจารย์ของติ๋มเอง พระอาจารย์ติ๋มเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อวัดเจดีย์หอยนะคะ ก็พี่วนาก็ยังอยู่
พวงอะไรนะคะ
ยิ่งร้องยิ่งเพี้ยนนะพี่ <laughs> ก็ พี่นอนนะสวัสดีค่ะยิ่งร้องยิ่งเพี้ยนเหรอ จะเพี้ยนถึงไหนล่ะ ไม่เอาให้พอดียิ่งซ้อมยิ่งแบบเบลอเหมือนขับรถเขาบอกว่าขับรถอย่าเกิน3 ชั่วโมงถ้าขับรถเกิน3 ชั่วโมงนั่นจะเบลอใช่ไหมสวัสดีคุณบิ๊กนอนนา Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณ40กำลังใจนะ เนี่ยจะร้องให้ฟัง มา อ่ะร้องสดๆอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องใช้ไมค์หรอกอ่ะมา ฟังนะพี่แปม พี่ติ๋มไม่ได้ใช้ไมค์นะอ่ะนะพี่ปอมแปมนะ เสียงดนตรีเบาไปไหม <coughs> ไม่ต้องใช้ไมค์หรอกบางทีใช้ไมค์เอ็กโคมันทำให้ไม่ได้ยินเสียงชัดเจน อ่ะเดี๋ยวร้องสดๆให้ฟัง บรรยากาศให้ไหมเพลงเนี่ย เดี๋ยวมาฟังนะคะเพลง